สบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุขคน สวัสดีนะครับผมมื้อนี้บ่าวสุกกะมาอ่าสะหวันนะเขตเนาะ มาหลังจากมาแต่บ้านเอดีมบ่าวสุกกะ มาในเมืองตัวเมืองสะหวันนะเขตซึ่งพิเศษที่สุดก็คืออ่า บ่าวสุกก็มาเห็นประเทศไทยพี่น้องคือฝั่งตรงข้ามนั่นเด้ ทางแม่น้ำโขงเป็นจังหวัดมุกดาหารพี่น้องมุกดาหารแล้วที่บ่าวสุกนั่งอยู่แม่นสะหวันนะเขตพี่น้อง ครัวอยู่หม่องใดเนาะบ่าวสุกก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า บ่าวสุก เพิ่งเคยมาพี่น้องครั้งแรกในชีวิตโอ้เดี๋ยวออกไปเบิ่งอยู่พุ่นเด้อ เดี๋ยวเจอกันอยู่พุ่นพี่น้องครั้งแรกในชีวิตพี่น้องที่ได้มาเห็นฝั่งไทยไกลๆ ฝั่งลาวกับฝั่งไทย เดี๋ยวพี่น้องบ่าวสุกสิให้ฮู้ว่าอยู่จังหวัดอิหยังเนาะเบื้องนะ เอ้ยอย่าฟ้าว เอ่อหมู่บ้านชุมชนศรีมงคลเหนือ จังหวัดมุกดาหารอำเภออิหยังแหละพี่น้องก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่าอยู่ เมืองบ่าวสุกนี่อยู่ เมืองไกรสอนพรหมวิหาร โอ้โหบรรยากาศดีอันนี้ ฝั่งไทย นี่ฝั่งลาว อยากไปเด้พี่น้องคิดฮอดเด้
นี่บ่
อยากไปเล่นไทยเด้
มาไอ้สิถ่ายให้
แม่นบ่
เออ อ้าว
อ้าวจังไรบัดนี้
ตอนนี้ก็ฮอดแคมป์ของอันสะหวันนะเขตเนาะมุกดาหารซึ่งว่าทางฝั่งนี่เป็น
ตัวนี้ เมืองเมืองไกรสอนน่ะวะแล้วก็
เมืองไกรสอนเนี่ย
บ้านอิหยังล่ะ
เมืองไกรสอนบ้านยังกู ชัยภูมิเนาะอันนี้ก็เป็นวัดใหญ่เนาะวัดใหญ่ชัยภูมิที่เออ
แม่นบ่
แม่นแม่น
อันมองได้ตัวขวาฮะอยู่เพิ่นได้
ครัวอยู่บ้านนาแก่บ่
แม่นได้ควาย
ขวาอยู่พุ่นบ่
แม่นต้องขึ้นไปเทิงไปอีก
แม่นพูนครัวอยู่พูน
ขึ้นไปเทิงอีก
นี่แม่นฝั่งลาวเนาะฝั่งนั้นแม่น
ปัก
ฝั่งไทยเนาะ
ฝั่งไทย
เออ
ปากเซเขาก็เฮ็ดจังซี่แหล้วเนาะเขาว่าเนาะ
ซึ่งว่าเออ ตอนนี้
โอ้น้ำพัฒนา
ได้กันยังลงไปหลุม
น้องข่อยกำลังมาฮอด
มันคือดำ
สะหวันนะเขต
นครไกรสอน
เพิ่นว่า
ต้องปีนมาทางนี้โอเคมันจังแจ้งนี่ ตะเวนกำลังตกดินพี่น้องเอ้ยงามขนาด บ่สุกคลิปนี้ก็บ่จักสิว่าจังไดเนาะเพราะว่าบ่เคยมาจักเทื่อบ่จักสิอธิบาย
คลิปที่ว่าผ้าเลาะผ้าเที่ยว
แต่ว่า ได้มาพ้อ
สะหวันนะเขตเลยบรรยากาศ
ลาวไทยโอ้ อยู่ไทยมีตึกสูงอันนี้พี่น้องเห็นบ่ อันเด้ๆๆเห็นบ่มองปลายฮะแต่ว่า GoPro มัน ซูมบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อะล่ะ เมืองสวรรค์คือเจริญคักขนาดพี่น้อง ปากเซแคมของหันยังเป็นอันนี้อยู่ ยังเป็นดินแดงอยู่เพราะว่าเขากำลังเริ่มเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เป็นแนวนี้มันก็เป็นตามาอยู่อยู่ดอก เป็นตาม่วน อ้าวมีเกาะกลางดอนอีกอ้า ตะวันก็ต้องตกดินนะ โอ้ คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องแต่ว่าสิลงซื่อๆ <laughs> ฟังไทยฟังลาวแล้วมายามเนาะสะหวันนะเขต ใช้เวลาให้มันคุ้มพี่น้องเพราะว่าโอ้อิหยังอะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวสุกสิซูมให้เบิ่งเด้อ เพราะว่ากล้องโทรศัพท์มันสิซูม พระอิหยังพี่น้องคอมเมนต์บอกแหน่เด้อคอมเมนต์บอกบ่าวสุกนะ นี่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 เดี๋ยวสิซูมหกสิบเท่าเด้อใช่เลยพระอะไรเนี่ยพระยังนี่พระยังนี่พี่น้องอยู่จังหวัดมุกดาหารเด้อคอมเมนต์บอกให้แหน่พี่น้อง บ่าวสุขใส่โทรศัพท์ซูมมาเนาะเพราะว่า GoPro มันซูมบ่ได้เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งอืมตึกตึกสูงโอ้ผู้สาวหลายอันนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ยว้าวคือเจริญแท้วะแค่เป็นในเมืองแน่พี่น้องเอ้ยเป็นตามาเที่ยวอยู่ดอกแนวนี้เนาะปากเซกำลังเฮ็ดเดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะว่าปากเซเราสิเจริญส่ำใด
มามาแคมของ
อ่าเมืองลาวอาจสิแบบตึกสูงบ่หลายเนาะพี่น้องบ่มีตึกสูงโอ้เด้เด้สะพานโอ้อยู่พู้น
เฮาบ่จักไปเฮ้ย
เดี๋ยวเด้อเพิ่นสินค้าเพิ่นเมืองลาวเป็นเมืองที่แบบว่าตึกบ่สูงบ่หลายเนาะ
โอ้หันบ่ หวยมาผิดที่หว่าเว้ย
เมืองไทยอันตึกสูงหลายเด้อพี่น้องในเบื้องนะแต่อยากข้ามไปเด้ลอยน้ำข้ามไปปะ
ลอยได้นี่มัน
ไอ้อากอยคือผู้สาวหลายแท้
โอ้ยอ้ายแถวใดก็มีดอกเออ
แม่นบ่ ป้าที่เธออิสาเด้เนาะ
บ้านยังนี่แหละ
ผู้สาวชื่อจังได๋นี่
ถีบอากอยลงลงลงคลองได้บ่
ผู้สาวยางน้ำคนเด้อไอ้นะ
เจ้าเจ้าชื่อหยังเจ้า
บ่บ่
นางธิดาบ่
ฮะโอ้ตายแล้วผู้นี้นะผู้ทางหลังชื่อจังไดก็
บ่ถีบถีบอากอยลงกันคลองนี่ได้บ่
ลืมชื่ออะไรชื่อจังไดก็ชื่อบี
เอฟซีเตรียมเก็บเอาอยู่พุ่นเด้อ
บีคมมันบ่
บีหวานไหนบ่ได้คมเด้อ
บีหวานหวานบ่ต้องลองซิมแน่ๆนี่
มา
<laughs>
อ๋อเป็นนางเอกช่องอันเนี้ยเปิดเลยนะลุกลุกเป็นนางเอกช่องอันเนี้ย
ฮะ นางเอกสองได้บ่
เออ
ได้บ่
มาสิถ่ายอันนี้นะ
ไปคืนแน่ก่อน
เฮ้ยบ่ต้องเคินมาคืออ้ายนี่ไปมาอยู่ไก่เราผมให้เรา
เดี๋ยวเฝ้า
ค่อยสิเปิดซองให้มา
เดี๋ยวเฝ้าติดอ่ะ ฮะ
บ่
แล่นไปใช้แอร์ก่อยลดทุนบ่แห่งจ้อยแห่งไปแล่น <laughs>
เจ้าก็อธิบายนี่แม่นี่แม่น
นี่ก็แม่นเอ่อ
แคมฟัง
ข่อยอธิบายแล้วจนข่อย
อ่า แคมของเออทางฝั่งลาวเนาะทางอันมุกดาหารเรายังบ่เคยไปเพราะว่า
จนข่อยเมื่ออธิบายแล้ว <laughs> เอากระจ้องได้ผู้สาวท่านี่แหละ
โอ้ย
ตอนนี้ผู้สาวเจ้าแม่นบ่หันกับผู้สาวเจ้าบ่
ผัวมันสิได้ยินผัวมันสิได้ยิน
ผมสิ ผมสิได้ยินเนาะ
เนี่ยเรายังบ่เคยไปจักเทื่อเคยไปแล้วสุก
บ่บ่เคยมามุกดาหารจักเทื่อ
นี่เนาะแบบว่า
<laughs> ไม่น่าด่านเปิดแล้วข่อยสิพา
แม่น้ำคัน
ลงลงนี่ลงนี่
ไปเด้เห็นแนมแนมไปมันสิเห็นอันขัวขามแม่น้ำของนี่บ่เดี๋ยวแนมไปไหม
จะ แม่นบ่
อันนี้สุก
เห็นอยู่
เห็นบ่
อู้ไกลเนาะ
ไกล
จะสิพาข่อยไปอีหลีบ่
ข่อยสิพาเจ้าไปถ้าถ้าด่านมันเปิดก่อน
อีหลี
ฟูตอนนี้มันอยากเห็นครัวนี่บ่สุก
เออ
ข่อยอยากเห็นควายเลย
เอออยากเห็นตอนนี้บ่
ไป
ข่อยอยากไป
โอเคโอเคเดี๋ยวข่อยพาไป
ว่ามันสิบ่ค่ำก่อนบ่
คำแรกงาม
เออค่ำก็ค่ำ
เขาไต่ไฟ
เออข้ามไปฝั่งไทยฮอดไสได้
เขาบอกให้คาม
เขาจับเลยบ่ <laughs> ตลกอะไรวะ
สุกทำ
คากเลยเอาแล้วไปเป็นนางเอกที่ไอ้อะก่อย
บอน้ำมัน
นางเอกช่อง
เจ้าอินเตอร์อินเตอร์
บ่ได้บ่ได้
entertain ได้ฮะนะ
เออ บ่ได้ไหน
เห็นเขาแล้วอยู่มึงอยู่เด้อ เด้อ
บอ
มึงอยู่
หอยบริน้
จ้างกูจะจ้างเบียร์มึงเด้อเด้อ
งามเว้ย
บอบอ
จ้าง
วิวงามงามพี่น้อง
มึงอยู่ใจไหน
เออ
อ้าวมันไกลเนาะ ไกลฮอดใจนี่
ไปเอาไหมปะ เอาไหมปะ
ผู้ พายางรอเลย
แม่นบ่ พวกนั้นเด้อสะ
ำเฮาอยู่สวรรค์นะเขตยังบ่ได้มาจักเทื่อเลยยังบ่ได้
ยังบ่ได้มาเนี่ยค่ะเนี่ย
แม่นบ่
เลาะอันนี้จักเทื่อได้มาก็บ่ได้เลาะ
รีบ่
สุก
มาก็บ่ได้เลาะ
หำใส่บาทนี่นะ
โอ้มีมอง
นี่เด้อันเจ้าเห็นเจ้าว่าว่าอยู่ฝั่งไทยเด้ตอนขี่รถโดยสารน่ะ
มองเลนอีกเนาะ ตอนไหน
อันนี้ตัวมีผา
โอ้ข้อยซูมเบิ่งอยู่
เออ
ฟ้าอิหยังล่ะ
ผายังจุก
ผ้ายัง
ผายัง
ฮู้อยู่บ่
พญานาค
มีพญานาคในตัวพระเจ้าถ่ายหลายๆแล้วมัน
กอพญานาคใหญ่
โอ้
บ่
โอ้
ไปผูกโบแดงอ่ะดิ
โอ้ I know แล้ว I know แล้ว
สบายอ่ะ
มันมองอันนั้นเด้ตัวเขาเห็นเขาถ่ายอยู่
มุกดาหารแบบ
แม่น
อยู่ในเอ็มวีเพลงจินตลา
แบบตัวนั้นเป็นพญานาคครับบ่
เออ
เออโรสเป็นโรสกุหลาบบ่
โรส
คันมาถ่ายคลิปจีบสาวคือสิคักเนาะแต่ว่า บ่กล้าปานใดเว้ย เบาได้เบาเบาได้เบานะ <laughs>
ตำรวจคนเมาอย่าบ้า
หนานี่ไหมหนาไหม
แจ็คกี้
หนา
เมาขนม
แจ็คกี้ โรส
เอาเอาแบบเอาแบบเกาหลีทวงเงินไว้
อันนี้มันเกาหลีตรง
เกาหลีทวงเงินเลย
เงินยืมนะเดี๋ยวโดนละเด้
<laughs> มันโดนเลยเลย
โดนละเด้
มันโดนได้
เมื่อใดเมื่อใดสิคืนนะ
คืนคืนได้
สิคืนนี่ข้อยเห็นอันนี้แต่โดนละบ่ อันนี้มันคือบ่ลงจากเสือ
อันไหนมันเป็นดอนไอ้
แม่นบ่
อืมไอ้อาก้อยขอถ่ายรูปแน่ไอ้อาก้อย
<laughs>
กูสิเตะมันกูสิบ่สุกมัน
ค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมายืนอยู่นี่ วิวดีร่มดีเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งแล้วสิจีบผู้บ่าวเนาะ เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
กูอยากเล่นน้ำนะ
เอา one two three four five six seven
ฮะ โอเค thank you
เอาเลยเอาเลย
เอาอีกเอาอีก
เอา สาวไปอยากต้มใจเจ้า
<laughs> เอื้อยแล้วตลกอันนี้พี่น้อง <laughs> ตลกขนาด
บอกแท้คือตะเต
<laughs> เหมือนแห้งอะไร
อยู่ปากเซ่เขาคุกซ้ำมือ
นะฮะอยู่ดอกคนตลกจะสิ
อยู่ปากเซ่นี่เขาคุกซ้ำมือมือชีประหารคนนั้นนี่นี่
เอ้า
ซึ่งตอนนี้พวกเราก็สิกลับไป กินข้าว
กินข้าว แล้วก็เมื่อนอน
กินข้าวแล้วก็นี่เนาะเห็นแล้วบ่มุกดาหารนี่เนาะ
เห็นแล้ว
ฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะไอ้น้อง ไอ้น้องลาวไทย
โอ้เย็นขนาด
ไม่ให้กันเข้าคุก
พี่น้องลาวไทยพี่น้องไทยพี่น้องลาว
อยู่นี่แหละเอาคน
ปะ
ข้อยอยากมาอยู่แบบไกลๆจังซี่เด้คือสิม่วน
แม่นบ่
อืม
เจ้าอยาก
ข้ามไปมา
เจ้าก็หาเมียเท่านี้ดิ
ข้อยอยากเมียอยู่ไทยอยากได้เมียอยู่ไทยได้บ่
หลังใส่
เจ้าจะได้เมียคนไทย
เออ
ได้ไอ้สิติดต่อให้เด้อมีคนไทย
เอาอุบลอุบลก็ได้มุกดาหารก็ได้
ไปพี่
ใส่ได้ไหม
<laughs> แล้วกอดแฟนแล้วมาอยู่ <laughs> จะไปสุกกันไหน
เอาเออมันเป็นอันเดียวกันบ่ใส่
ตอนนี้เฮากำลังอันมากินข้าวเนาะเฮาสิกินข้าวอยู่แคมป์ของอยู่ก้องครัว
กินข้าวแล้วก็สิ เออ
กินข้าวแล้วพวกเฮาก็สิเมื่อนอน
เมื่อนอน
พักผ่อนอยู่ห้องเนาะมื้อเช้าเฮาเดินทางไป
แม่น เมืองพีนไปหาไอ้บิลลี่ครับไอ้ใจ
เมืองพีนไปหา ไอ้ใจเนาะซึ่งว่าตอนนี้พวกเฮากินข้าวก่อนเอาไปเจอกันอยู่
มันสิติดดีกับซิพี่น้องโอเคกินข้าวกันเด้อ
มีเพลงไลฟ์บ่ไว้ไว้
เอาพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่าวสุกก็มาฮอดอ่าบ่อนนอนอยู่เป็นที่เรียบร้อยเนาะเพราะว่าเราบ่มีบ่อนนอนพี่น้องเราก็จำเป็นต้องได้เช่าห้องเนาะคืนหนึ่งอ่าแสนสี่บ่สิงบ่ถึงห้าร้อยเนาะประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยบาทพี่น้องเอ้ยงบประมาณเดี๋ยวนี้ก็น่าจะเบิดหลายเติบอยู่แล้วเป็นพันสองพันพู้นแหละพี่น้องต่อคนเนาะกะมื้ออื่นเราจะไปเจอกันอยู่บ้านอ้ายบิลลี่เนาะแล้วก็บ้านอ้ายใจบ่าวลาว Channel พี่น้องเอ้ยมีหลายยูทูบเบอร์ที่บ่าวสุกบ่ได้ไปยามเนาะเพราะว่ามีเวลามีแค่สองมื้อพี่น้องแต่ว่าบ่าวสุกน่าจะได้มาอีกเทื่อหนึ่งเพราะว่ารู้จักกับหลายคนอยู่ทั้งอ่าบ่าวลาว Channel แล้วก็บ่าวลาวสตูดิโอแล้วก็ช่องอันนั้นเอื้อยแพรอันเด้พี่น้องรู้อยู่บ่แล้วก็มีหลายคนพี่น้องอยู่บ้านนาโมงแหน่เอื้อยอันนั้นเอื้อยพ้องก็รู้จักอยู่รู้จักเกือบแทบทุกคนพี่น้องก็สิมีโอกาสจะพยายามแค่บ่าวใจบ่าววินดี้เอื้อยดรีมแล้วก็พ่อบ้านดองเนาะพ่อบ้านดองอยู่นานะพี่น้องแล้วก็เรือนอ้ายอากอยเบิดเท่านั้นแหละเราก็สิได้กลับพี่น้องแล้วเจอกันมื้ออื่นพี่น้องคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ก็สิลงมื้ออื่นเช้านี้แหละพี่น้อง